มันไม่ได้โปรไอ้ควายมาตั้งชื่อไม่มีชื่อ
เฮ้ยแกงบนล่างล่างล่าง
เก่งล่าง ปองตาย
คุยอะไรนายหีเติ้ล มึงจะควายกับกูเหรอไอ้สัตว์
กูไม่อยากรู้ว่ามึงคุยกับพวกติงตองรู้เรื่องเลย
<laughs>
<laughs> เติมเต็มไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
คุณติ่ง คุณติ่ง
พูดสองดาวมาดาวหนึ่ง
อย่ากวนตีนไอ้สัตว์ แน่จริงมึงเข้าห้องเดียวกับกู คนละฝั่งด้วยไอ้สัตว์ เย็ดเข้หลุด พูดเหี้ยแล้วมึงเนี่ยเล่นสักกูหลุดเลย
โอ้ยทีนี้ดูทีเล่นหน่อยโอ้โหไอ้สัส